สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ Luan จะพาทุกคนมา ดูผลไม้ชนิดนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนจ้าอันนี้เขาเรียกว่า Apricot จ้ะ Apricot ในกล่องนี้ก็มีห้าลูกนะจ๊ะทุกคน ห้าลูกซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะมันแล้วแต่ร้านด้วยนะจ๊ะทุกคนราคาของร้านแตกต่างกันจ้ะ ราคานี้ก็สองปอนด์จ้ะทุกคนสองปอนด์กว่าๆนี่แหละจ้ะ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ แล้วแต่เงินขึ้นเงินเงินลงนะจ๊ะเนาะก็ประมาณอาจจะ เกือบเกือบร้อยบาทนะจ๊ะทุกคนสองปอนด์เนาะสองปอนด์ก็ ถ้าสี่สิบห้าก็สิบ แปดเก้าจ้ะก็เก้าสิบบาทเนาะหรือร้อยบาทนี่แหละจ้ะทุกคนจ้า นี่จ้ะเขาก็จะเป็นสีนี้นะจ๊ะทุกคน ก็ รสชาติก็หวานหวานเปรี้ยวๆนะจ๊ะแต่ก็รู้สึกจะหวานมากกว่าเปรี้ยวนะจ๊ะ นี่จ้ะ Apricot นะจ๊ะ เพราะว่า Apricot อ่าก็ได้นำส่งมาจากประเทศสเปนนะจ๊ะ เพราะว่าประเทศสเปนเขาก็ บางส่วนของสเปนนี่อากาศจะร้อนมากเลยจ้ะทุกคนก็เลยให้ปลูกให้ปลูกพวกผลไม้ได้ ได้ดีนะจ๊ะก็เหมือน แตงโมอะไรพวกนี้เมลอนอะไรนี่นะจ๊ะเมลอนอะไรพวกนี้กล้วยอะไรนี่ หลายชนิดเลยจ้ะที่มาจากสเปนเนาะจ้ะ ที่พูดนี้ก็ไม่ได้โฆษณาให้เขาหรอกนะจ๊ะเพราะว่า ก็ Luan อ่าน อ่านที่เขาส่งมานะจ๊ะในนี้เนาะอืม ที่เขาเขียนบอกนะจ๊ะทางนี้ในนี้นะจ๊ะทุกคน ก็ นี่แหละจ้ะ ส่วนมากประเทศอังกฤษก็ปลูกได้อยู่นะจ๊ะก็เกิดอยู่นะจ๊ะ Apricot ที่อังกฤษก็มีจ้ะ แต่ก็จะมีเฉพาะช่วงซัมเมอร์เนาะที่ที่ปลูกเกิด ก็ อ่าเพื่อนเพื่อนบ้านเขาก็ปลูกนะจ๊ะเขาก็ได้ลูกดีนะจ๊ะสมบูรณ์ดีนะจ๊ะเนาะเขาก็เคยเอามาให้อยู่จ้ะทุกคนแต่ปีนี้ Luan ก็ไม่แน่ใจเนาะเขาไม่เห็นเอามาให้ก็เลยไม่รู้ว่าได้ผลดีไหมเนาะจ้ะเนาะก็เหมือนลูกเดือที่ Luan ปลูกในในหลังสวนนะจ๊ะก็ แต่ลูกเดือนี้ ยอมรับว่าเขาก็ อ่าเขาเรียกอะไรนะก็ไม่ใช่ว่าทนหนาวแต่เขาก็จะอ่าออกมาเป็นฤดูร้อนนะจ๊ะแต่โทษทีนะจ๊ะ Luan พูดถึงลูก Apricot แต่ยกตัวอย่างว่าที่ที่สวนบ้าน Luan มี มีลูกเดือเยอะมากเลยจ้ะทุกคนเดี๋ยววันหลังให้สุก Luan ก็จะไปเก็บที่ต้นแล้วก็จะเอามานั่ง กินให้ทุกคนได้ให้ได้ชมนะจ๊ะทุกคนแต่อันนี้ก็ซื้อมานะจ๊ะ Luan พูดไปพูดมานะจ๊ะทุกคน <laughs> นี่จ้ะ ก็ปลูกปลูกที่อังกฤษเกิดเหมือนกันจ้ะทุกคนได้ผลเหมือนกันจ้ะ เนาะ จ้ะแต่อันนี้เขานำเข้ามาจากสเปนนะจ๊ะทุกคนมันก็แล้วแต่เนาะอาจจะไม่ได้ผลผลิตเยอะเต็มที่ เขาก็เลยเอามาจาก ที่ประเทศอื่นที่อากาศร้อนนะจ๊ะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ เนาะให้ทุกคนดูใกล้ๆนะจ๊ะ ลวนลวนบอกรสชาติหรือยังจ้ะ Luan ก็ลืมเนาะแต่รสชาตินี่นะ ก็หวานอยู่นะจ๊ะทุกคนแล้วแต่เนาะถ้าสุกเต็มที่ก็จะหวานจ้ะทุกคน เดี๋ยว Luan จะกินให้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยว Luan ขออนุญาตไปล้างก่อนนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวมาจ้ะ จ้าทุกคนจ้า จ้าทุกคนจ้า Luanก็ได้ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะจ้า Luanจะกินแค่สองลูกจ้าทุกคน <laughs> นี่จ้าเดี๋ยวนะ Luanจะเปิดให้ทุกคน Luanจะให้ทุกคนได้ดูข้างใน เขา ว่า เป็นยังไงนะจ๊ะ นี่จ้ะข้างในของ Apricot เป็นอย่างนี้นะจ๊ะทุกคนนี่จ้ะ มีเมล็ดอยู่ข้างในนี่จ้ะ เมล็ดเขานี้จะแข็งมากเลยจ้ะทุกคน จ้ะ เนาะ Apricot นี้ช่วยเป็นยาระบาย ได้ดีมากเลยนะจ๊ะทุกคนจ้ะ อืมจ้ะ บางทีเขาก็ตากแห้งนะจ๊ะ Apricot นะจ๊ะ อืมทุกคน อืม แสดงว่า Apricot ลูกนี้สุกเต็มที่ รสชาติจะหวานจ้ะ บางลูกที่ Luanเคยกินนะจ๊ะ ถ้าเขาไม่สุกเต็มที่เขาจะเป็นรสชาติ หวานๆอมเปรี้ยวจ้ะแต่ถ้าสุกเต็มที่ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวอยู่แต่เปรี้ยวน้อยเนาะ อืม อืม ลูกนี้อาจจะเปรี้ยวนะจ๊ะทุกคนแต่ Luanไม่ได้ล้างลูกนี้จ้ะแต่ Luan ลากโอ้ โทษที Luanล้างเอาลูกใหญ่ แล้วก็เหมือนเขาจะสุกเต็มที่นะจ๊ะทุกคนจ้ะ อืม อืม ระบายยาระบายอย่างดี อืม Luanจะให้ทุกคนดูลูกที่สองนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็ เช่นเดิมเช่นกันนะจ๊ะแต่ลูกนี้อาจจะแข็งกว่านิดหน่อย จ้ะเม็ดเขานะจ๊ะ เดี๋ยว Luanจะชิมให้ดูลูกนี้ว่า แต่รู้สึกเขาจะแข็งกว่าลูกนั้นนิดหน่อยจ้ะสุกอาจจะยังไม่เต็มที่เนาะ รสชาติจะเปรี้ยวกว่าลูกเมื่อกี้นิดหน่อยจ้ะทุกคนเพราะว่าเขายังไม่สุก มากจ้ะอืม อืม อืม เดี๋ยว Luanกินให้หมดลูกนี้แล้ว Luanก็จะ ปิดคลิปนะจ๊ะอืม ก็จะลง จะปิดคลิปนะจ๊ะ <laughs> คลิปนะจ๊ะ อืม Luanไม่กินหมดหรอกจ้ะเพราะว่าสองลูกก็มากพอแล้วนะจ๊ะอืม อืม เมล็ดเขาจ้าทุกคนจ้า อืม จ้าทุกคนจ้าคลิปนี้ Luan ก็ขอจบไว้แค่นี้นะจ้าเป็นคลิปที่ Luan พาทุกคนมากินลูก Apricot นะจ๊ะนี่จ้ะลูก Apricot นะจ๊ะทุกคนจ้า Luan ก็ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะทุกคนที่มารับชมขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าว่า Luan จะพาทุกคนไปไหนหรือทำอะไรนะจ๊ะทุกคนขอบคุณอีกนะขอบคุณนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า